มีคนนิยาม SLAPP ไว้ว่าเป็นการฟ้องเพื่อกลั่นแกล้ง อยากให้เขาหวาดกลัว ให้เขาเกรงกลัว ให้เขาหยุดเคลื่อนไหว ให้เขาหยุดใช้สิทธิเรียกร้อง หยุดนำเสนอประเด็นบางประเด็น เขาจะอ้างเรื่องการคุ้มครองศักดิ์ศรีของเขา เพราะเขากำลังถูกเสนอข่าวในภาพที่ไม่ดี วัตถุประสงค์เขาไม่ได้ต้องการชนะคดี แต่เขาอะต้องการที่จะสร้างอุปสรรคให้เหนื่อยให้ยาก สิ่งที่เราเห็นปรากฏการณ์ก็คือเห็นปรากฏการณ์ขององค์กรภาคประชาชนเนี่ยออกมาเรียกร้องประเด็นทางด้านสิ่งแวดล้อม พอเราเห็นภาพข่าวนี้เราก็พบถึงประเด็นเรื่องที่ไบโอไทยโดนฟ้องกลับใช่ไหมคะ แล้วก็มีการดำเนินการคดีในในรูปแบบของคดีอาญานะคะ ซึ่งย่อมย่อมนำมาสู่คำถามอยู่แล้วแหละว่ามันเป็นการฟ้อง SLAPP หรือเปล่า อันนี้เป็นข้อสังเกตที่อาจารย์ตั้งจากการอ่านหลายๆคดีนะคะ ถ้าเราดูในในระบบกฎหมายไทยอ่ะหนึ่งมันก็น่าจะตั้งข้อสันนิษฐานในเบื้องต้นว่าทำไมคุณใช้กระบวนการทางอาญา ทั้งที่คุณมีสิทธิ์ที่จะปกป้องศักดิ์ศรีโดยการใช้กระบวนการทางแพ่งก็ได้ เช่นการฟ้องเรียกค่าเสียหายใช่ไหม มันก็เป็นการสร้างความข่มขู่ที่ที่มากกว่าการฟ้องแพ่ง มีบทลงโทษที่จำกัดสิทธิเสรีภาพมากกว่าเนี่ยนะคะ มาฟ้องเนี่ย สองคือแล้วถ้าไม่ฟ้องอาญาก็มีเช่นตัวอย่างบางคดีที่เรารู้สึกเลยว่าอย่างเงี้ยเข้าข่ายที่จะเป็น SLAPP เช่นไม่เลือกฟ้องอาญาเลยเลือกฟ้องแพ่ง แต่ฟ้องแพ่งในค่าเสียหายที่สูงมากๆอ่ะเขานำเสนอข่าวหรือเขารีวิวสินค้าเนี่ยแต่คุณเรียกค่าเสียหาย ห้าสิบหกสิบ ล้าน ก็มองให้เห็นว่าเขากำลังพยายามกลั่นแกล้งหรือสร้างความกลัวได้ สองตัวอย่างเนี้ยแสดงให้เห็นว่าเขาอาจจะไม่ต้องการชนะคดีแต่เขาต้องการให้กระบวนการยุติธรรมเข้าไปบีบบังคับให้เกิดความกลัวกับผู้ที่ถูกฟ้อง หรือการฟ้องคดีอาญาหลายๆข้อหาในหลายๆพื้นที่ อันนี้ก็คือสร้างความยากลำบากเหมือนกันใช่ไหมคะ อาจจะสะท้อนให้เห็นว่าเนี่ยคือเส้นที่จะแบ่งว่าเขากำลังปกป้องศักดิ์ศรีเขา อย่างที่เขากล่าวอ้าง หรือว่าเขาเริ่มเข้าสู่ประเด็นเรื่องการที่เขาเริ่มจะฟ้องเพื่อสร้างความยากลำบากให้กับตัวอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันค่ะ นะคะ ดังนั้นเนี่ยเคสของปลาหมอคางดำเนี่ยมันก็น่าสนใจว่ามันจะมากระทบกับสิทธิผู้บริโภคอีกตัวหนึ่งที่คนรู้จักน้อยก็คือสิทธิที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนี่แหละ สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนนี่แหละนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย ไม่มีอยู่ในกฎหมายไทยอย่างชัดเจน แต่มีอยู่ในหลักสากลกฎหมายระหว่างประเทศ ประเด็นที่ที่ยังเป็นปัญหาเล็กๆก็คือว่าในตัวพรบคุ้มครองผู้บริโภคเองอ่ะเรามีคำนิยามของสินค้าอันตรายหรือสินค้าที่ไม่ปลอดภัยด้วย แต่ปลาหมอคางดำคือสินค้าที่อันตราย หรือเปล่า เพราะเรากินได้ แต่คุณอาจจะบอกว่าปลาหมอคางดำเป็นสินค้าเป็นทรัพย์สินที่อันตรายต่อระบบนิเวศต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ชัดเจนในกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคข้อจำกัดแรกก็คงเป็นว่ากฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคมันโฟกัสในตัวผู้บริโภคสิทธิดั้งเดิมเราอาจจะรับรองสิทธิที่มีของผู้บริโภคที่มีตั้งแต่ในอดีตแต่พอตัวใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาอันนี้อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งน่าสังเกตค่ะว่าพอกฎหมายไทยไม่ใส่เวลาเราพูดเรื่องการบริโภคอย่างยั่งยืนนะคะสิทธิสิทธิผู้บริโภคกับสิ่งแวดล้อมที่ดีอ่ะมันก็เลยพูดน้อยในเวทีของประเทศไทย การฟ้องคดีปิดปากนะคะไม่ได้ส่งผลดีกับใครเลยในกระบวนการยุติธรรมนะคะแล้วก็มิหนำซ้ำเนี่ยอาจจะสร้างภาพลักษณ์ที่แย่ให้กับผู้ประกอบธุรกิจหรือหน่วยงานที่มีอำนาจเหนือกว่าด้วยรวมทั้งที่ปรึกษากฎหมายหรือทนายความดังนั้นเนี่ย หากมีข้อพิพาทเกิดขึ้นนะคะควรเลือกใช้วิธีการอื่นในการจัดการปัญหาน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าค่ะตอนนี้ SLAPP อะหรือกระบวนการยุติธรรมกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือค่ะเพื่อทำให้คนหยุดพูดให้คนหยุดตรวจสอบแทนที่กระบวนการยุติธรรมจะต้องเป็นเครื่องมือในการพิทักษ์สิทธิ์และถ้าเกิดกระบวนการยุติธรรมยอมรับให้เกิดการ SLAPP ได้เรื่อยๆเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่ใครก็ทำได้อ๋อถ้ามีคนกำลังมาเปิดเผยข้อมูลฉันก็จะฟ้องหมิ่นประมาทฉันจะฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายสูงๆนะคะถ้ามันเกิดเหตุนี้ซ้ำๆขึ้นเนี่ยใครจะกล้ามาปกป้องผลประโยชน์ส่วนรวมใครจะมากล้าพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจริงการใช้กลไกของการฟ้องปิดปากหรือ SLAPP อ่ะมันทำลายสิทธิ์ของผู้บริโภคหลายๆตัวเลยไม่ว่าสิทธิ์แสดงความคิดเห็นสิทธิ์ที่จะได้รับข้อมูลนะคะสิทธิ์ที่จะเลือกจากข้อมูลที่มีถ้าพูดรวมๆเนี่ยมันกระทบทุกสิทธิ์ของผู้บริโภคเลยค่ะ